สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชร ที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนา ราศีธนู ลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนมีนาคม 2564 ชะตาการงานชะตาการเงินชะตาความรักสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไร ผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอดท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม นะกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย คือจะมีดาวใหญ่ๆอย่างดาวพฤหัสย้ายข้ามราศีซึ่งเป็นดาวประจำตัวประจำกาย โคจรร่วมกับดาวเสาร์จะแยกออกจากกันในช่วงหลังวันที่29มีนาคมการแยกย้ายครั้งนี้ นะครับการยกย้ายและก็แยกออกจากดาวเสาร์ในครั้งนี้นะครับที่กำลังร่วมกันอยู่นั้น นะครับนะชาวลัคนาราศีธนูผมว่านะต้องเป็นไปในทางที่ดีเพราะดาวประจำตัวนั้นไปโคจรอยู่ในเรือนที่3นะครับไปโคจรอยู่ในเรือนที่3หลังวันที่29มีนานะครับเดี๋ยวค่อยมาฟัง คลิปเจาะลึกในช่วงที่พฤหัสบดีย้ายนะครับนะกันอีกทีหนึ่ง ในช่วงเดือนนี้นั้นนะครับชาวลัคนาราศีธนู ดาวเนี่ยนะครับดวงดาวนั้น ยังต้องระวังการเจ็บป่วยปัญหาสุขภาพโรคเก่า นะครับจะเกิดขึ้นพวกลำไส้ภูมิแพ้ผิวหนังหรือเป็นลักษณะของ สุขภาพต่างๆนะครับนะยังต้องระวังนะครับตรงนี้นะครับให้ดูแลสุขภาพให้ดีช่วงเดือนนี้คุณจะเนื้อหอมนะดึงดูดผู้คนให้เข้าหาท่านใดที่เกิดลัคนาราศีธนูเนี่ย ที่มีช่องทางรายได้พิเศษช่องทางรายได้เสริมต่างๆนะครับยังเป็นไปในทางที่ดี นะครับนะอีกอย่างหนึ่งดาวเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีทำให้คุณนั้นจะมีเหตุการณ์ให้คุณวางแผนทางการเงินมากขึ้นมีเรื่องให้คิดเรื่องเงินมากขึ้นการเงินการทองของคุณจะขยับตัวไปในทางที่ดีมากขึ้นดาวศุกร์ก็โคจรโยกหน้าต่อดวงชะตา นะครับฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีธนูเอาไปก่อไปสร้างท่านใดบอกว่าไม่มีอะไรเลยก็ นะครับไปก่อไปสร้างนะครับไปวางแผนไปวิมังสาชีวิตไปไต่ตรองไปทบทวนชีวิตนะครับนะลองผิดลองถูกต่างๆนะจะมีมุมที่ดีเพราะดาวการเงินโคจรโดดเด่นมากนะครับแล้วก็ดาวศุกร์อีกตัวหนึ่งนะครับดาวศุกร์อีกดาวหนึ่งเนี่ยนะครับก็โคจรโดดเด่น นะฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีธนูจะมีโอกาสดีๆทางการเงินแน่นอนนะครับ ในเรื่องของดวงชะตาเนี่ยนะครับท่านใดที่มีบุตรบริวารบุตรบริวารจะเจ็บป่วย นะในช่วงเดือนนี้นะครับนะต้องดูแลบุตรบริวารให้ดี นะครับหรือแม้กระทั่งแปลว่าท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงจะเจ็บป่วยมีเหตุการณ์ให้เสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยง นะครับ นะก็มีเรื่องเดือดร้อนจากสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งท่านใดที่มีบุตรบริวารก็อาจจะมีรายจ่ายไปกับบุตรบริวารค่อนข้างเยอะหรือมันแปลว่าจะถูกต่อปากต่อคำกล้าเถียงนะครับนะมีบริวารนะครับกล้าเถียงคุณตรงนี้เนี่ยนะครับ บริหารจัดการบริวารก็ใช้พระคุณให้มากๆนะอย่าใช้พระเดชมีโอกาสเถียงโดนเถียงกลับ นะครับ ดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับเพื่อนดีๆมักจะตายจากหรือห่างเหินอยู่ไกลกัน นะหรือว่าเจอคนดีแล้วมีเหตุการณ์ให้ห่างเหินความสัมพันธ์กันออกไปนะครับ ในช่วงเดือนนี้ชาวลัคนาราศีธนูต้องระวังมีปัญหากับคนใกล้ตัว เพื่อนสนิทญาติสนิทหรือมีญาติเจ็บป่วยนะครับนะแล้วก็ มีเหตุการณ์ให้โดยดวงชะตาเนี่ยชาวลัคนาราศีธนู ในด้านของการงานนะดาวการงานเนี่ยคือดาวพุธนะครับ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดติดต่อเจรจานะครับยังเป็นไปในทางที่ดีหรือทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศ นะครับต่างๆนะหรือว่ามันจะเป็นลักษณะของทำงาน อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นรายได้พิเศษนะท่านใดที่รอการสร้างรายได้พิเศษนะก็มีโอกาสสำเร็จเกิดขึ้นด้วยนะครับนะแล้วก็มันอาจจะแปลว่าคุณจะวางแผนเพื่อจะสร้างรายได้พิเศษอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้ามีแผนต่างๆนะครับก่อสร้างเลยนะครับ แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย มันแปลว่าจะมีเหตุ ถ้าท่านใดที่แบบ ทำงานอะไรต่างๆนะครับนะที่เกี่ยวกับเป็นลักษณะของ เป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นคู่ นะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นคู่เป็นทีมเป็นก๊กเป็นเหล่าหรือเน้นผลสำเร็จเป็นทีมมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับนะช่องทางอะไรต่างๆเกี่ยวกับงานนะงานนั้นจะส่งลาภผลงานนั้นจะเป็นเครดิตให้กับคุณทำอะไรต่างๆทางการงานจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นชาวลัคนาราศีธนู อีกในหนึ่งชาวลัคนาราศีธนูนั้น นะครับจะมีเหตุการณ์ให้มีการเจ็บป่วย นะครับของ ญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงก็ได้นะครับอันนี้ตอนที่ต้องระวังสุขภาพนะดูแลกันให้ดี นะชาวลัคนาราศีธนูจะมี ได้เพื่อนใหม่คอนเน็กใหม่เครือข่ายใหม่หรือได้พูดคุยกับคนใหม่ๆนะครับมีโชคลาภจากการติดต่อกับเครือข่ายจากการประสานงานนะครับบางอย่างด้วยนะครับหรือดาวดำเนินการอะไรต่างๆเกี่ยวกับเอกสารสัญญาใบอนุญาตต่างๆมีความสำเร็จมีความโชคดีนะในช่วงเดือนนี้หลังกลางเดือนไปจะมีความโชคดีจากญาติพี่น้องคนใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งมีความโชคดีบางอย่างเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยหรือได้ลาภบางอย่างเข้ามาในบ้านนะครับหรือว่ามันแปลว่า ในดวงชะตาจะได้ของใช้ใหม่ๆได้ของใช้ภายในบ้านใหม่ นะหรือรอดำเนินการอะไรต่างๆเกี่ยวกับบ้านรถต่างๆมีความสำเร็จนะครับในดวงของคุณ ในดวงชะตายังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีธนูที่ทำงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวนั้น นะครับการงานของคุณนะครับจะเป็นไปมีคนรู้จักกิจการของคุณบ้างขึ้นด้วยเหตุบางอย่างบางประการ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั้น ท่านใดที่ ทำงานร่วมกับคนในครอบครัวจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี ในดวงในดาวนั้นนะครับ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ติดต่อเข้ามาหามากขึ้นนะครับนะจะได้รับความเอาใจใส่จากคนในครอบครัวมากขึ้นด้วยนะครับ นะในดวงยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีธนู ในด้านของความรักนะครับในด้านของความรักเนี่ย นะช่วงนี้คุณอยู่กับคู่อาจจะอยู่แบบประดุจเหมือนเพื่อนนะครับหรือมีปรึกษามีอะไรปรึกษาหารือกันนะครับมากขึ้นนะครับแล้วก็ต้องระวังการมีปากเสียงนะครับจากคู่รักคนรักบ้างนะครับเพราะดาวคู่ไปอยู่ในเรือนราหูเป็นดาวคู่ศัตรู นะการถูกจ้องจับผิดต่างๆจากคนรักคู่ครองนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นด้วยนะครับคนรักคู่ครองเจ็บป่วยหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่คุณจะได้ผลประโยชน์นะผลประโยชน์เช่นคุณจะได้เงินได้งานได้การช่วยเหลือดีๆจากคนรักคู่รักจากเพศตรงข้าม นะแล้วก็ มันแปลว่าท่านใดที่มีหุ้นส่วนจะได้ผลประโยชน์จากหุ้นส่วนคู่ค้าขาย จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ในดวงนะครับชาวลัคนาราศีธนูมันแปลอย่างหนึ่งว่าจะมีคน ใกล้ตัวมาจีบมีคนใกล้ตัวมาชอบ นะครับ นะแล้วก็ อาจจะแปลว่ามีคนเอาความสนิทสนมมีความเป็นเพื่อนนั้นนะครับเพื่ออยากเข้ามาหาคุณนะครับหรือคุณกับแฟนคุณอยู่กันแบบเพื่อนมากกว่าแฟนก็ได้ นะครับเลขอายุพศเกิดคนรักคู่รัก จะออกสลากนะครับเลขเกี่ยวกับคนรักคู่รักนะครับเลขเกี่ยวกับอายุพศเกิดวันเดือนปีเกิดของเขาหรือเลขอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขานั้นจะออกสลากได้คู่แบบประดุจเหมือนลาภหรือมีใครเข้ามาในช่วงนี้นะครับจะก่อลาภผลประโยชน์ต่างๆให้กับคุณ มีตัวเลือกก็ได้มีคนมาชอบก็ได้นะเป็นลักษณะนั้น ชาวลัคนาราศีธนูผมพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ